เรื่องค่าไฟแพงเนี่ยหลายเวทีก็บอกเนี่ยค่าไฟแพงมาจากสมัยนายกยิ่งลักษณ์เป็นต้นเหตุ เนี่ยหลายคนพูดเรื่องนี้จะตอบเขายังไง
การกำหนดอัตราการผลิตใดๆในอนาคตเนี่ย มันจะต้องดูการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งในตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนั้นอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจทุกคนรู้ว่าอนาคตมันดูสดใส อนาคตมันดูมีอนาคตแล้วก็ เศรษฐกิจตอนนั้นขยายตัวดีนะครับการโอกาสต่างๆทางธุรกิจเกิดขึ้นเยอะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีเศรษฐกิจโลกดี
ครับ อืม
นะครับความมั่นคงทางการคลังสูงเรามีการจะลด ตัวการขาดดุลทางการคลังลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประเทศดูมั่นคงในทุกมิติ
อืม
โอกาสการขยายตัวในเศรษฐกิจมองไปข้างหน้าเนี่ยควรจะได้ 5-6% ไปเรื่อยๆนะครับ
ประเมินแล้วมันมีโอกาสอืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันก็คืออุบัติเหตุนั่นหมายถึงว่าเกิดการรัฐประหาร
อืม
และการรัฐประหารไม่ได้มาแค่การมายึดอำนาจประชาชนแต่มันยึดโอกาสทางเศรษฐกิจของประชาชนไปด้วยนะครับเราจะเห็นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ drop ลงอย่างรวดเร็วหลังการรัฐประหารเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละคือเหตุผลของการที่สร้างแกป กำลังการผลิตที่มันเกินขึ้นในตอนนั้นนะครับ
คือในมุมที่คุณภาภูมิอธิบายมาซึ่งเดี๋ยวอาจจะเสริมก็ได้เนี่ยนะฮะณเวลานั้นที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ตัดสินใจคือเราประเมินบนพื้นฐานที่มันมีโอกาสเป็นไปได้จริงๆในอนาคต
ถูกต้อง
แต่ว่าตัวที่มันทำให้ไอ้ความเป็นไปได้ที่เราประเมินกันเนี่ยก็คือตัวรัฐประหาร
ถูกต้อง
ที่ทำให้กระบวนการที่เราประเมินพังหมดเลย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น
ถ้าวันนั้นไม่มีรัฐประหารแล้วเศรษฐกิจสามารถเจริญเติบโตอย่างที่
ทุกวันนี้เราจะไม่ต้องมาพูดกันเรื่องนี้
เราต้องขยายกำลังการผลิตซะด้วยซ้ำ
เข้าใจถูกไหม อ่า
นะครับเพราะว่ากำลังการผลิตจะไม่พอซะด้วยซ้ำนะครับเพราะเศรษฐกิจทุก
อ่า
5% เนี่ยจะต้องใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 8%
เพราะฉะนั้นถ้ามาโทษคุณยิ่งลักษณ์คนเดียวไม่ได้คือไม่ควรโทษด้วยซ้ำไป
ไม่ควรโทษด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราประเมินจากการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น
ต้องโทษคนที่ทำรัฐประหาร อ่า
คือไม่ใช่แค่นั้นนะ
อ่า อ่า
คือพอเศรษฐกิจ ทรุดลงใช่ไหมความต้องการใช้ไฟ
ครับ อืม
มันก็แนวโน้มน้อยลง
ครับ
ครับ
นอกจากเขาไม่ไปปรับไปเจรจาเรื่องเดิมแล้วเนี่ยเขายังเพิ่มกำลังผลิตต่อมาอีกน่าจะเกือบประมาณเกือบ 5,000 เมกะวัตต์นะ
อ่า
อ๋อ
มันมาเพิ่มทีหลังอีก
คือไอ้เศรษฐกิจไม่โตแต่เขาไปเพิ่มสวนทางด้วยอ๋อ
ปัญหาคือไปบอกว่าตอนนั้นทำไมเพิ่ม 5,000 ก็เขาบอกว่าเศรษฐกิจมันกำลังโตใช่ไหม
อ่า โอเค
อืม
ใครทำหน้าที่พยากรณ์ใครทำหน้าที่เตรียม
อ่า
กำลังผลิตเขาก็ทำอย่างต้องทำอย่างนั้น
โอเค
อืม
ใช่ไหมครับพอต่อมาเศรษฐกิจทรุด จริงๆมันก็ต้องไปเจรจาว่าค่าพร้อมจ่ายอะไรต่างๆ
อ่า ลดหน่อย
ลดได้
จะปรับกัน
อ่า
ไหม
ยังไงได้ไหมแต่สำคัญคือ
อ่า
หลังจากรู้แล้วว่าเศรษฐกิจแย่เนี่ย คุณยังเพิ่มอีกเยอะ
ไปเพิ่มอีกล็อตหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไม่ต้องพูดถึง 5,000 โนนละ
โอเค
อ่า
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะคุณมาเพิ่มทำไมอ่ะเพิ่มตอนหลังนี้
อ่า
เพิ่มทั้งรู้ว่าเศรษฐกิจไปไม่ถึง
ทำไม รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจแย่แล้วก็เกินแล้วถูกไหมฮะเกินพอเศรษฐกิจแย่ลงไอ้เกินมันก็ต้องเกินมากมากขึ้นไปอีก
อ่า
ช่องว่างก็เพิ่มขึ้นอืม
ถูกไหม มองไปข้างหน้าก็ไม่ได้แล้วแต่คุณกลับไปเพิ่มเยอะพอเพิ่มเยอะมันเลยเป็นปัญหาที่
อ๋อ
ค่าพร้อมจ่ายมันสูง
มันเลยกลายมากระทบนู่นนี้
คุณก็เอามาใส่ค่า FT
อืม
อ่า
ถูกไหมฮะ แล้วเขาถามว่าทำไม FT สูงแบบนี้ทำไมคุณมาเพิ่มกันตอนนี้แบบนี้คำตอบคุณคือบอกว่าตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพิ่มทำไมเอ้า
เออ เออ
อันนี้คือเป็นการโยนตอนหลังคุณประยุทธ์เขายอมรับแล้วนะจริงๆ
<laughs> โอเค
อ่า
เขาไม่พูดย้อนไปโน่นแล้วเขาบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลทำมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันทำไมให้ผมรับอยู่คนเดียวผมคุมกระทรวงกลาโหมใช่ไหมผมคุมกระทรวงกลาโหมผมจะไปทำเรื่องค่าไฟได้ยังไงทำไมไม่แบ่ง
อ๋ออย่ามาโทษกันเออ โอเคอ๋อนี่คือสาเหตุ อ๋อโอเค โอเค อ๋ออันนี้คือวิธีการแก้ของเขาอ๋อ
ความรับผิดไปด้วยกัน อันนี้คือเห็นชัดว่าเท่ากับเขา
โอเค ยอมรับ
ไม่สู้แล้วเขายอมรับแล้วว่า
อืม
ไม่สามารถไปโทษรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้
โอเคโอเค
อ่าคุณหมอมีเพิ่มไหม
ผมมีเพิ่มเติมคือว่ามีตัวเลขตัวหนึ่งที่ยืนยันว่าไอการทำรัฐประหารเนี่ยทำให้การคาดการณ์เศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ย
อืม
มัน พังพินาศไปหมดเลยคือตัวเลขของกำลังการผลิตที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
อืม
คือณวันนี้ ปกติมาตรฐานของแบบทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
พอเวลาคนที่เขาทำภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยเขาจะต้องมีการประเมินว่าเขาจะต้องเพิ่มกำลังการผลิตยังไงเพราะว่าถ้าตลาดมันมีความต้องการสูงเนี่ยแล้วคุณไม่ได้เตรียมรองรับที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยสุดท้ายแล้วพอมีความต้องการแต่คุณผลิตไม่ได้งั้นปกติเนี่ยค่ามาตรฐานของการที่จะต้องมีกำลังการผลิตรองรับเนี่ยจะประมาณ
ไม่ทำเนี่ย
80% คือทั่วโลกจะประมาณนี้ของต่างประเทศประมาณนี้เกาหลีใต้เนี่ย 100% คือแต่ว่าของเขาเนี่ยมีการเติบโตมากชนิดที่ว่ากำลังการผลิตที่เตรียมวางแผนไว้หมดเนี่ยมันชนเพดานหมดแล้ว
โอ้
ของประเทศไทยนะ ประเทศไทยณวันนี้ปีนี้นะแค่ 61% ตอนปี 2018 เนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยใช้แค่ 68% นั่นหมายว่าก่อนน่าจะมีการรัฐประหารเนี่ยภาคเอกชนทุกคนต่างก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโตอ่ะทุกคนก็พยายามลงทุนขยายกำลังการผลิตของตัวเองแล้วสุดท้ายแล้วเกิดรัฐประหารขึ้นมาไอ้กำลังการผลิตที่วางแผนไว้เนี่ยตอนก่อนมีโควิดก็ยังใช้ได้แค่
อืม อืม
68% พอเจอช่วงนี้อีกรับมือไม่ดีเศรษฐกิจเพื่อนบ้านเขาเติบโตไปหมดแล้วคุณยังยักแย่ยันอยู่ 2.6% อยู่เนี่ยมันเหลือ 61% งั้นถ้าถามว่าแล้วความผิดพลาดเอกชนผิดพลาดไหมที่ทำนายผิดไม่เพราะเขาก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจมันจะโตสิแต่คุณทำรัฐประหารไงมันทำให้ทุกคนมันเจ็บไปหมดเลย
มันจะโต อืมโอเค
อืม
ผมเปรียบเทียบสั้นๆอีกอันหนึ่งฮะเรื่องของค่าพร้อมจ่ายเนี่ย
โอเค ครับ
ผมเปรียบเทียบประเทศเหมือนโรงพยาบาล
อืม
นะครับโรงพยาบาลต้องมีการเช่าตัว รถพยาบาลเพื่อมารองรับ
อืม
ในกรณีที่มีผู้ป่วยอะไรต่างๆต้องมีการเช่ารถโรงพยาบาลนะครับณเวลาใดๆเนี่ยโรงพยาบาลก็ต้องมีการเช่าเผื่อไว้นี่คือค่าพร้อมจ่ายเรื่องของกำลังการผลิตส่วนเกินนะครับแต่มาณวันนี้ที่มีการรัฐประหารและเศรษฐกิจหดตัวเนี่ยเปรียบได้เหมือนว่าโรงพยาบาลนี้มันไม่มีชื่อเสียงละคนไม่ค่อยเข้าเป็นโรงพยาบาลที่คนรังเกียจไม่ค่อยเข้าเพราะฉะนั้นผู้ป่วยลดลง
อ่า อืม แต่รถมันยังเหลือเยอะ
รถมันยังเหลือเยอะรถพยาบาลเหลือเยอะและมีหนำซ้ำยังไปซื้อเพิ่มอีก
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นตรรกะที่เป็นตรรกะวิบัตินะครับ
อ่า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ